Mazda2 ปี 2019 เลือกประกันแบบไหนดีครับ
Let's put our living stereo stylus in this groove.
สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับเพื่อนๆนะที่อยู่ในโซเชียลมีเดียทุกคนเลยนะครับ วันนี้อยู่กับพระเอกครับ แล้วก็เดี๋ยววันนี้นะฮะเราจะไปพูดคุยเกี่ยวเรื่องของการเลือกซื้อประกันภัยรถยนต์ให้เหมาะสมกับรถของเรานั่นเองครับ ใครที่มีข้อสงสัยหรือว่าอยากจะทราบข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะ และก็ตอนนี้เนี่ยผมอยู่กับผู้เชี่ยวชาญนะครับ นั่นก็คือคุณส้มนั่นเอง
สวัสดีค่ะ
คุณส้มทักทายหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยววันนี้เรามาพูดคุยกับเรื่องของการเลือกซื้อประกันภัยรถยนต์กันนะครับ เอาละงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตวางไว้ตรงนี้แล้วกันนะฮะ เพื่อนๆที่อยู่ในโซเชียลจะได้รับฟังข้อมูลไปด้วย คือผมอะฮะคุณส้มครับขับรถ Mazda 2 อยู่ครับ ซึ่งก็ถอยมาได้ประมาณ 2 ปีแล้วอะฮะ ส่วนใหญ่ก็จะขับในเมืองแล้วก็ขับไปต่างจังหวัดบ้างนะครับ ไปตามพวกคาเฟ่เก๋ๆสวยๆอะไรเงี้ยฮะ ไปถ่ายรีวิว ผมอยากจะทราบว่าผมควรจะเลือกเป็นประกันแบบไหนดีครับ
คนที่ใช้รถ Mazda เนี่ยค่ะ หลายคนจะกังวลใจนะคะ เรื่องศูนย์ซ่อมสีและตัวถังนะคะ ที่มีค่อนข้างไม่เยอะเท่าไหร่ โดยเฉพาะคนต่างจังหวัดนะคะ ไม่ทราบว่าคุณพระเอกอะค่ะ เป็นคนจังหวัดกรุงเทพหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ เป็นคนกรุงเทพครับ
ค่ะ ถ้าเป็นจังหวัดกรุงเทพนะคะ คุณพระเอกไม่ต้องกังวลใจเลยนะคะ วันนี้
ครับ
ส้มมี2บริษัทประกันภัยนะคะ มานำเสนอเปรียบเทียบกันให้แบบจะๆเลย
อืม ครับ
บริษัทแรกเลยจะเป็นบริษัทไทยศรีประกันภัยนะคะ
อืม
เป็นประเภท1ซ่อมห้าง เบี้ยประกันภัยจะอยู่ที่ 18,500 บาทนะคะ
อืม
บริษัทที่2เลย
ครับ
เป็นบริษัทอาริอันอยุธยาประกันภัย ส้มเชื่อว่าจะเป็นเบี้ยอู่โดนใจใครหลายๆคนแน่นอนค่ะ เบี้ยประกันภัยจะอยู่ที่ 15,600 บาทค่ะ
โอ้โฮ ฟังจากที่คุณส้มพูดแล้วเนี่ยนะครับตัว Allianz ก็ดึงดูดใจเหมือนกันนะครับ เพราะว่าน่าจะเหมาะกับอาชีพ Vlogger ที่ไม่ค่อยจะมีรายได้แน่นอนแบบผมนะครับ ว่าแต่ซ่อมอู่กับซ่อมห้างเนี่ยครับมันแตกต่างกันยังไงครับคุณส้มครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะสำหรับคำถามไว้นางงามก็มาตื่นเต้นพอได้ออกกล้องคิดว่าตัวเองเป็นนางงามตลอดนะคะ
<chuckles>
ซ่อมห้างนะคะ ระยะเวลาการซ่อมนะคะ จะรวดเร็ว เนื่องจากนะคะ เราจะเปิดอะไหล่จากทางศูนย์ที่ผลิตโดยตรงเลย มั่นใจได้เลยมาตรฐานในการซ่อมสีและตัวถังแน่นอน เหมือนเราอะค่ะได้ขับรถใหม่ออกมาจากโชว์รูมอีกครั้งหนึ่งเลยนะคะ
อื
แต่ซ่อมอู่ก็ไม่แพ้กันนะคะ
ม
ซ่อมอู่เหมาะกับลูกค้าที่มีงบประมาณจำกัด เพราะว่าเบี้ยประกันภัยถูกกว่าซ่อมห้าง และจำนวนอู่มีให้เลือกมากกว่าซ่อมห้างด้วยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะคุณพระเอก พอจะเห็นภาพชัดเจนบ้างไหมคะ ข้อแตกต่างระหว่างซ่อมอู่กับซ่อมห้างค่ะ
โอ้โฮชัดเจนขึ้นมากเลยล่ะครับคุณส้ม แต่ถ้าเลือกได้ก็คงจะต้องเป็นซ่อมห้างอะนะฮะถึงจะมั่นใจได้แบบ 100% นะครับเชื่อว่าเพื่อนๆที่อยู่ในโซเชียลมีเดียนะครับก็คงจะได้รับฟังแล้วก็ได้รับความรู้ไปด้วยแล้วนะครับสำหรับใครนะฮะที่มีข้อสงสัยหรือว่าอยากจะคอมเมนต์นะฮะก็สามารถคอมเมนต์มาถามคุณส้มได้เลยนะครับ
ค่ะ ใช่เลยค่ะ ทีนี้ขึ้นอยู่กับคุณลูกค้าแล้วนะคะ ลองพิจารณาตามงบในกระเป๋าและความต้องการของตัวเองได้เลยค่ะ แต่ถ้าหากลูกค้าเองนะคะ ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ของ KrungsriAuto จะมีส่วนลดพิเศษอีกเพียบเลยค่ะ
โอ้โฮ
ไหนๆวันนี้เราก็มี vlogger นะคะมาอยู่กับเราแล้วนะคะช่วยปิดท้ายรายการให้หน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยครับจัดไปเลยครับสำหรับวันนี้นะครับใครที่ไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งๆนะฮะเพื่อรับทราบข้อมูลก่อนใครนะครับเพื่อร่วมเป็นกำลังใจให้กับคุณส้มด้วยนะครับ
อ๋อ vlogger ตัวจริงเขาพูดกันแบบนี้นี่เองทั้งหล่อทั้งเสียงทั้งหน้าตาเลยนะคะวันนี้รายการเปรียบเทียบให้จะจะโดยกรุงศรีออโต้โบรกเกอร์ลาแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ